Today we're outside and I'm gonna try to play football.
Hello, Sunny. Oh.
<laughs> It went in Mum's head.
<laughs> We start to barbecue.
Smoky, isn't it?
โอ้ควันแท้
Yeah.
เฮ็ดบาร์บีคิวอีกไหมนี่ อากาศดีดี โอ้ควันคัก
Right.
เออโอ้
That'll be good one for you. You can pick either Ben's or E.
โอ้
I listen, don't want the ball hitting that paint because it's not dry yet. I painted this morning.
โอ้ปีนี้สตรอเบอรี่บ่งามเลย
What?
Right, that's proper smoky, isn't it?
Look off my strawberry.
Yeah, but not look well same last year.
Look at these ones, look. Some red ones on there nearly.
Who is that one?
Yeah.
What?
Focus. Look at Sonny's ones, red ones on it.
ปีนี้บ่มี สวน
Soon we will be eating it.
Sunny.
Oh.
Yeah, I can eat tomorrow. นี่ปีนี้สตรอเบอรี่บ่งามเลย
Listen, careful of the
My one's a little bit red.
อืม
Good, good.
Yeah, will be careful.
This one's good. Back here a little bit.
What's wrong Be like,
บ่ค่อยดก ปีที่แล้วดกดกจำได้เนาะเฮ็ดวิดีโอปีที่แล้วสตรอเบอรี่ดกขนาดเลย
Oh, about that.
โอ้ย ควัน
Oh my god, smoke it, smoke.
อันนี้ปีนี้บ่ค่อยมา โอ้ยเสียดาย อากาศบ่ค่อยดีปีนี้หนาว Yeah.
What
ดอกอีกสตรอเบอรี่
is it?
Oh yes, you do everything.
No. <laughs> No, they're not gonna smash it down.
ของโฟกัสงาม
Sunny, let's barbecue.
สตรอเบอรี่
My fault no.
สวนก็เฮ็ดบ่ทันได้แล้วอยู่ เคลียร์สวนทันได้แล้ว
Oh.
นก
I do.
ระวังออก ขึ้น
Sunny, that's not
What the?
ไปข้างบ้านเก็บบ่ได้ โอ้ย ควัน
That's rude. Don't say that word.
ควันคักแท้มื้อนี้ฟุตบอลอังกฤษบ่าย 2ซันนี่ใส่ทีมฟุตบอลอังกฤษ
Oh.
มากินหมูกระทะนำมื้อนี้ กินหมูกระทะในบ้านเฮ็ดเบอร์เกอร์นอกบ้าน
Oh, dirty. Dirty.
30 Sunny hi.
Oh.
Oh,
<laughs>
what your team today, Sunny? You England? Yeah, England. Oh.
Oh.
นักฟุตบอล เอ้ย careful. โอ้มาไม่สตรอเบอรี่อนาคตนักฟุตบอลอากาศดีคักมื้อนี้ร้อนเบิ่งดอกสตรอเบอรี่เอ้ยดอกกุหลาบเทิงต้นแพรหมูกระทะ บุ้งงามๆมีห่อเมี่ยงปลานำมื้อนี้ กิน Yes. ห่อเมี่ยงปลา ปลานิล สุกไปนี่ Hot dog. You hot, Sunny? Yeah, we can eat หมู
What's this fish called?
กระทะได้ inside then.
What's this fish called?
อือฮึ
Huh?
ฮะ
What's this fish called?
Bye. Bye.
กินหมูกระทะ
Oh, honey.
โดนแล้วบ่ได้กินหมูกระทะมัน
โดนละ
เมื่อโดนดอกเดือนนึง มันผักบุ้งเนาะผักบุ้งแซ่บๆ
ก็ภาษาอีกภาษาอีก
กินรีบไทยใช่หรอ เป็นอย่างซะนี่ อุ่นหนาแดงเลยฮ้อน Are you really hot ซะนี่
Sunburn.
No?
Are you sunburned?
I want more water.
Where you water?
On the cloud. Oh, we need more water now.
มันก็เอาน้ำเปล่าเติมใส่ก็ได้
It's not going to be tasty.
อีแม่ว่าเอาเส้นออกก่อนเส้นมันสิเปื่อยนะตักเส้นออกก่อน อันใหม่อันเก่าอะลูกชิ้นยังกระสุกแล้ว โอ้ยอิ่มหมูกระทะ ปิ้งปลานี่พ่อได้กินอยู่ห่อเมียงปลานะ
Well, why?
อิ่มแล้ว
We tell you to eat this first then.
เออพอมึงเนี่ยย่างปลาเนาะ
Yeah, well,
ไหนนะ ไปเบิ่ง ปิ้งปลานิ่นสุกแล้วเดี๋ยวห่อเมียงปลาจักหน่อยก่อน กินบ่ได้แล้วอิ่มอู้ ปิ้งปลาตัวใหญ่ๆ ห่อเมี่ยงปลา